สบายดีพี่น้องมาสู่ผู้สู่คน วันนี้แม่จีมาลงคลิปอีกเด้อจ้ามาลงคลิป มาหาอยู่หากินพี่น้องลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง เฮิงเฮิงลงทุนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ยุ่งยากหลายเนาะแม่จี บ่มีเวลาสิได้เฮ็ด ยาก ไอ้หมกเพิ่นพักโรงเรียน เอาหลานอยู่เฮือน พระน้องนิดกับเท่าโศกอยู่นำไข่หมก เพราะว่าเพิ่นพักสุดเซยวันแม่ยิงพี่น้องวันจันทร์ ปกติกับวันจันทร์เขาโรงเรียนนั่นแหละ แต่มื้อนี้พักสุดเซยพี่น้อง แม่จี้ก็เลยได้โอกาสออกมาหาอยู่หากิน มาขุดกระปูแน่ พัดมาเห็นควายเบ้าพี่น้อง มาเห็นควายเบ้าเลยสิขุด สิขุดเบ้าเลยพี่น้องเด้อนี่ อันนี้คือควายเบ้า จุนพูนนี่จักมันสิยั่งบ่ได้เด้ แม่จีมาเห็นควายของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ควายนี่แม่จีสะแล้ว แม่จีขุดไปได้หยะได้หยะหนึ่งแล้วขุดได้ แล้วก็ขุดหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้ ประมาณนี้ ได้สิบไปหน่วยแล้วก็ได้กระปูพร้อม ขุดกระปูนำ ขุดเบ้านำ นี่เมื่อกี้ก็เลยสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมาขุดเบิ่งมาลุ่นหูนี่พี่น้อง ลุ่นเบิ่งคุ้มนี่เด้อจ้าเด้คุ้มหัว ลุ่นเบิ่งว่ามันสิได้จักจักลูกเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ่นน้ำกัน มาลุ่นไปน้ำกันพี่น้อง มาคนเดียวเด้อพี่น้องเด้อ สบายอีกเดือนที่สองเด้อพี่น้องเด้อ ปะล้านล้านอยู่เฮือน ว่าสิได้มาได้กะ เซ็ตสวยง่ายเจ๋ เฮาก็มา รุ่นเบิ่ง ว่าห้องนี้มันสิได้ จักลูกจักโต ห้องนี้จักลึกได้พี่น้องเอ้ย ยับ แดดแล้ว บาดเลย สองสามมือหลังขึ้น ถึงเลยนะพี่น้องเอ้ย เด้หนึ่งลูก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้แปดลูกพี่น้อง <coughs> หู้นั่น หู้นั่นได้เจ็ดลูก คุ้มนะ คุ้มนี่ได้แปด มารุ่นคุ้มต่อไป ว่าสิได้จักลูกเด้อพี่น้องเด้อ เบ้า ทั้งแล้วจักใส่คือบ่เห็นเห็นแม่มันยกอุ้มแม่มันก่อน อ้าว บ่เห็นแม่เลี้ยงมันได้ แอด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 ที่อยู่ซื้อ ยามันพี่น้อง พี่น้องเขาหน้าแสงงามป่ะพี่น้อง สุดเห็นสุดแสงตา ข้าวปะเถาไล่เด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็สิเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย แม่จี้ก็ขุดได้หลายเติบแล้ว ขุดได้หลายควายหลายคุมกระปูก็ได้หลายเติบไม่รุ่นอยู่เฮือนอีกพี่น้องเด็กจุดจากเต็มขู่เก็บผัก เก็บผักนอกเอาเมื่อกินกับแจ่วกระปูเด้อพี่น้อง เห็นผักก็เอาผัก กระปูก็ได้หลายเติบได้พอป่นพอแจวอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ เก็บเอาผักเมื่อกี้กระป่น ทางเมื่อได้ป่ะเนี่ยอันนี้คือทางสีเมื่อพี่น้อง เขาก็งามงามเขาเขาเห็น เมื่อกี้ก็สิเก็บผักเก็บหญ้าเมื่อนำเลย เห็นหอยก็เก็บเอาหอย หอยแดงกับ หอยพี่พี่พี่น้องเอ้ยหน่วยบางใหญ่บางใหญ่หอยแดงเลย พี่น้องก็สิ เลาะเก็บเมื่อนี่คือทางเมื่อเลยเด้อไปเนี่ยมารุ่นกันที่บ้านอีกเมื่อหาเด็กๆเมื่อรุ่นว่า สิได้อัน จักหน่วยจักลูกจักโตนะพี่น้องเนาะเบ้าแม่จีน ไปขุดกระปูพอได้เบ้าพี่น้อง เอาหมดทุกอย่างขอแต่เป็นแนกิน อีหยังควงไหนเอาหมดทุกอย่าง อันนี้ทางมาเมื่อกี้ก็สิ ถ่ายภาพ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ทุ่งไฮ่ทุ่งนานี่เด้ประมาณนี้เด้อพี่น้องไปจี้ก็มาแต่ทางพุ่นละขุดกระปู ขุดเบ้าแล้วมันนี่ก็สิอวยเมื่อและสวยและเวรและ ปะเด็กๆเป็นห่วงเด็กๆในพี่น้อง ไปเมื่อนกันพี่น้องลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ หนักเลย หนักเบ้าเลยพี่น้อง ซิลิคอนเมื่อ พี่น้อง ผักนอกนะให้หน้า มันปรุง เก็บมากินพี่น้องเอ้ย เก็บผักหักหญ้า นี่เด้ มันเห็นมันงามๆ สิเสาะเอามากินกับป่นกับแจ่ว สิหาเก็บผักเลาะเมื่อเลย มาลุ้นกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องบัดนี้ฮอดเฮือนถึงซานแล้วเด้อจ้าแม่จีก็ได้ผักนอก ผักนอกก็คือใบบัวบกแล้วเด้อพี่น้อง ทิมแม่นี่ มาลุ้นกันว่าได้กี่หมากกี่ลูกพี่น้องเอ้ยมาฮอดเฮือนแล้วบาดนี้ มีหอยนำ นะ มานับก็ได้พี่น้องหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองสี่สิบสองลูกพี่น้องเต็มสามจุดสวด บาดนี้มาเบิ่งกระปูแม่จีดเด้อจ้านี่กระปูก็ได้ประมาณนี้พี่น้อง มีตัวเยอะๆได้เขียดนำ มีเขียดสามตัวพี่น้อง เขียด มีเขียดมีหอย มันบ่อยากแจ้งมันมืดเลยพี่น้องเลยประมาณนี้เอ้ย ได้พอกินกับผักเฮา อันนี้ก็น้องนิด หวัดดีจ้าสบายดีป้าลุงนั่นล่ะ อ่ะ เอ้าเอ้า สบายดีใช้เห็ดได้เห็ดสบายดีทุก่อนไหม ทุอีหลาเป็นบ่ทุ โอ้ยมืดเด้ลูกเอ้ยเออทุมืด มืดกล้องมืดกล้องมืดอย่าไปทิ่มของแม่พี่น้อง น้องนิด ทุ ทุดู ทุเฮ็ดได้ทุฮะ ทุสวัสดีจ้าบายดีป้าลุงมาหอดเฮือนแล้วเด้อเด้ สบายดีป้าลุงน้องนิดดังวีกพี่น้องตกก็ได้ <laughs> ดื้อฮะ ฮะเอาขู่กระปูมาให้แม่เฒ่าใช้เขียดเห็นบ่ละเขียด เขียดใช้เขียดเห็นบ่เขียด ใช้ ใช้ ใช้เขียดตัวใหญ่บ่จับเบิ้ง จับเบิ้งเขียดตัวใหญ่บ่ อ่าน้ำกิน โชคชัยนอนพี่น้องเอ้ย โชคนอน โชคนอน ให้เอื้อยเอาผ้าห่มมาพกใส่ อย่าเอามานะ อืมอืมเอาเมียนเอาเมียนไป อันนี้ไปจกเอาไปไปล้างไปใส่น้ำไปน้ำใส่น้ำล้าง ไปล้างก่อน ใส่น้ำเด้อ ใส่น้ำล้างเด้อ โอ้อยู่ซ่านเด้อโอ้เหี่ยวเลยใส่ส่ง เออส่งมา ไป เอาน้ำใส่ เออน้ำใส่ล้าง ล้าง ออกได้บ่
ได้
ออกได้บ่
ได้
ออกได้ออกบ่ได้ก็ว่าได้พี่น้อง ได้ได้ออกออกบ่ได้จ้ะ น้องนิดนี่ที่จะกี้จะการกับเพิ่นไปแล้วออกซานแล้วพี่น้อง น้ำใส่พี่น้องล้างขี้ต้มออก มันมีขี้ต้ม เขียด เขียด เราเฮาก็ได้ประมาณนั้น
เจ้ามา
น้องนิด เอามือจับเอาเด้อพี่น้องบ่มีขากล้อง เมื่อยแห้งหากมาฮอด บัดนี้ก็สิมาทำการ ปรุงแต่งอาหารแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้มาฮอดเนี่ยก็สิได้ลาไปก่อนเด้อฝากติดตามคลิปหน้า เมื่อกี้ลงคลิป ว่างๆมีเวลามีโอกาสก็สิลงให้พี่ให้น้องเบิ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งให้พี่น้อง ลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายบายไหมลูกบายวะ บ๊ายบาย บาย